ค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง easy home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเราสวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง easy home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาเครื่องดื่มสมุนไพรมา1ตัวนะคะ ที่ช่วยชะลอความแก่ชราต่อต้านริ้วรอยนะคะ ช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวพรรณนั่นเองค่ะ รวมถึงนะคะฝ้ากระจางหายไวนะคะ จะทานก่อนอาหารนะคะ 2 มื้อก่อนอาหาร เช้าหรือเย็นก็ได้หรือเช้าหรือเที่ยงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นั่นเองค่ะ ตัวนั้นก็คือเครื่องดื่มที่ชื่อว่าตรีผลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
ตรีผลานะคะ ประกอบด้วยสมอไทย สมอพิเภก และมะขามป้อมค่ะ หาซื้อได้ที่ไหนคะ มันจะมีร้านสมุนไพรไทยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปหาซื้อได้เลยนะคะ ชุดนี้อยู่ที่ประมาณ 25 บาทนะคะ วิธีใช้นะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ คือตอนนี้ไขมันพอกตับเป็นโรคฮิตเลยนะคะ ในคน อายุเยอะๆกันนะคะ โดยเฉพาะ 30 กว่านี่เริ่มเป็นแล้วนะคะ เพราะเรากินพวกอาหารที่มีไขมันมากเกินไปนะคะ มันจะเกิดอาการท้องอืดแน่นท้องนะคะ แล้วก็จุกเสียดรวมถึงนะคะ แล้วเราจะปวดด้านขวามือนะคะ ซึ่งทีนี้วิธีการไม่ยากเลยนะคะ ก็คือเราจะตั้งน้ำนะคะ ใช้น้ำประมาณ 3 ลิตรนะคะ ต่ออันนี้ 1 อันเนาะ ประมาณ 3 ลิตรนะคะ เราตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะ แล้วถึงจะเอาพวกนี้ลงไปนะคะ ชุดตรีผลานะคะ แต่เราต้องมีเทคนิคในการทำชุดตรีผลากันนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำให้เดือดก่อนค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราเอาชุดตรีผลานะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ล้างจนสะอาดเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ใน1ชุดนะคะ 25 บาท นะคะ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำกันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราบุบค่ะ ใช้ แตกเยอะค่ะ ให้พอมีตัวยาออกนะ หลังจากนั้นรอจนน้ำเดือดนะคะ แล้วนำพวกนี้นะคะ ไปใส่ต่อนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็พอเดือดนะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ตรีผลาทั้งหมดนะคะ แล้วหรี่ไฟต่ำค่ะ นี่แหละค่ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหรี่ไฟต่ำนะคะ แล้วต้มทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เทน้ำตรีผลานะคะ ที่ได้นะคะ ใส่แก้วนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะกับนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำผึ้งนะคะ หรือน้ำตาลทรายแดงค่ะ ให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้น้ำตรีผลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกินรวมถึงสรรพคุณของตรีผลากันค่ะ
ค่ะตรีผลานะคะ ประกอบด้วยลูกสมอพิเภกนะคะ ลูกสมอไทยและลูกมะขามป้อมนะคะ ซึ่งเจ้าตรีผลานี้นะคะ จะช่วยต้านมะเร็งเต้านมในผู้หญิงได้ดีนะมากๆด้วยนะคะ และชะลอความแก่ชราต่อต้านริ้วรอยบนใบหน้า คงความอ่อนเยาว์นะคะ รวมถึงลดน้ำหนักและเพิ่มการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวพรรณนะคะผ่องใสอยู่เสมอนะคะ ลองทานติดต่อกันนะคะ ประมาณ 1 เดือนนะคะ เพื่อนๆทักแน่นอนนะคะว่าไปทำอะไรมาฝ้ากระจางลงไวจังเลย ลองไปหามาต้มกันดูนะคะ หาซื้อได้ที่ Lazada และ Shopee ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนนะคะ หวังว่าคลิปนี้ของเรานะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ